A man cannot be comfortable without his own approval. มนุษย์ไม่สามารถอยู่อย่างเป็นสุขได้ หากเขาผู้นั้นไม่ได้รับการยอมรับจากตัวของเขาเอง มาร์ค ทเวน ความมั่นใจ คุณผู้ฟังคิดว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าความมั่นใจคืออะไรครับ และความมั่นใจมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับบทบาทของมันในชีวิตของเรา ผู้คนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป หลายครั้งมันอาจจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นอีโก้ ในขณะที่คนที่กลับไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง หลายครั้งมันก็อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นความกลัวต่อความท้าทายที่ผ่านเข้ามา คำถามคือสรุปแล้วสิ่งที่เราเรียกมันว่าความมั่นใจ มันคือสิ่งใดกันแน่ และเราจะทำอย่างไรให้ตัวเราเองไม่หลงระเริงไปกับมัน ในขณะเดียวกันมันก็สามารถทำให้เราผลักดันตัวเราเองออกจากจุดที่ยืนอยู่เดิมได้ และในวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันกับบทความที่มีชื่อว่า How to Build Unshakable Self-Confidence สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร Living with low self-esteem can be incredible tough คำว่า self-esteem นอกจากความหมายในเชิงของความมั่นใจแล้ว หนึ่งในคำนิยามที่สื่อความหมายได้ตรงไปตรงมามากที่สุด คือคำว่าการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพได้ง่ายๆครับ เมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก หลายครั้งเราอาจต้องเผชิญกับการดูถูก การบูลลี่ หรือแม้กระทั่งการถูกใครบางคนรังเกียจ มันยากมากสำหรับคนคนหนึ่งหรือเด็กคนหนึ่งที่จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากความคิดและความเห็นจากสังคมรอบตัว ไม่ต่างกันเมื่อเราโตขึ้นมา บางคนสามารถรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ ในขณะที่อีกหลายๆคนก็ยังคงไม่สามารถรับมือกับมันได้ แน่นอนครับว่าไม่มีใครที่ชอบโดนดูถูกหรือโดนด้อยค่า แต่ในเมื่อตัวเรายังคงอยู่ท่ามกลางสังคมที่หลากหลาย มันจึงปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะต้องเจอกับสิ่งสิ่งนี้แทบทุกครั้งที่ยังมีลมหายใจ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สิ่งหนึ่งที่มันจะทุเลาให้มันเบาบางลง หรือแทบไม่สะทกสะท้านต่อตัวเราเองเลย ความมั่นใจจึงค่อยๆมีบทบาทเข้ามามากขึ้น หากให้ผมอธิบายเพื่อให้ทุกคนเข้าใจในนิยามของมัน ส่วนตัวผมเองมองว่าความมั่นใจคือการรู้ว่าตัวเราเองมีสิ่งใดที่ทำได้ดีและสามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ มันคือความรู้สึกของความสามารถในการพึ่งพาตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองในแบบที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ในขณะที่อีโก้ครับ มันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน เรารู้ตัวเราเองดีว่าเรามีสิ่งใดที่ทำได้ดี ในขณะที่เราก็รู้อีกว่าคนอื่นก็มีดีในแบบของเขาเองเช่นกัน การไม่นำตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับใคร รวมถึงไม่พยายามข่มคนอื่นที่ด้อยกว่าเรา ผมเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าความมั่นใจครับ ในบทความนี้มีอยู่ด้วยกันสองข้อสั้นๆ ที่เปรียบเสมือนแนวทางในการสร้างความมั่นใจของเราขึ้นมา ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนไม่หยุดทำตามสิ่งเหล่านี้ และย้ำเตือนตัวเองได้เสมอ ว่าคำนิยามของคำว่าความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างไร เหมือนที่ผมได้บอกไปแล้วก่อนหน้า ผมมั่นใจครับว่าในท้ายที่สุดชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นจากข้อแรกไปพร้อมกันครับ First thing first, set and achieve goals. จงตั้งเป้าหมายและไขว่คว้าเป้าหมายของคุณให้สำเร็จ ผมอยากจะยกประโยคของบทความนี้มาให้คุณผู้ฟังครับ Self-confidence shouldn't rely on external validation, but instead should be built upon your own opinion of yourself. ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอก หากแต่เป็นความคิดเห็นที่คุณมีต่อตัวของคุณเอง หากเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยภายนอกที่มีต่อตัวเราเองได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจะมีอะไรที่ดีไปกว่าการเปลี่ยนเสียงที่อยู่ภายในหัวของเราเอง จริงไหมครับ เสียงของผู้คนหรือความเห็นของสังคมรอบตัวไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่กับตัวเองเลย และวิธีการที่คุณจะเปลี่ยนเสียงที่ดังอยู่ในหัวของคุณ คือการบรรลุเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเอาไว้ครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย เมื่อเราทำมันสำเร็จ มันจะเป็นการย้ำเตือนตัวเราเองว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะบรรลุภารกิจที่ตั้งใจเอาไว้ ความมั่นใจของเราก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงมากขึ้น เราจะเริ่มรู้สึกได้ถึงความสามารถในการพึ่งพาตัวเอง และพร้อมที่จะทำตามเป้าหมายถัดไป พูดง่ายๆ มันเปรียบเสมือนว่าเราได้ทำสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ท้าทายได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะฉุดรั้งตัวเราจากการลงมือทำสิ่งที่ท้าทายในภารกิจต่อไป Set realistic goals, make a plan to reach them, and work hard. When you set goals and achieve them, you prove yourself that you are capable. ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย แต่คุณสามารถทำได้จริง วางแผนเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น อย่ากลัวที่จะทำงานหนัก เมื่อคุณตั้งเป้าหมายและสามารถบรรลุมันได้สำเร็จ นั่นเท่ากับว่าคุณได้พิสูจน์ตัวเองไปแล้ว ว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำมันได้จริงๆ มันจะเป็นภารกิจอะไรก็ได้ครับ ที่คุณมองว่ามันสำคัญกับชีวิตของคุณ การออกกำลังกายเพื่อสร้างรูปร่างที่คุณจะภูมิใจ เรียนรู้และพัฒนา skill ใหม่ๆ ให้กับตัวของคุณเอง ทำคะแนนให้ดีในแต่ละคลาสในห้องเรียน เมื่อคุณมองเห็นการพัฒนาของตัวเอง ยิ่งเวลาผ่านไป คุณยิ่งจะเติบโตมากขึ้น และเป็นตัวคุณในแบบที่คาดไม่ถึง การพัฒนาล้วนต้องใช้เวลาทั้งสิ้น ขอแค่คุณจงจำไว้ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว ข้อที่สอง practice self care แน่นอนครับว่าการทำงานหนักและการบรรลุเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากก็จริง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ หากปราศจากการดูแลตัวเองไป การดูแลตัวเองนี้ผมอยากจะแบ่งออกเป็นสองเรื่องหลักๆครับ คือเรื่องของการดูแลร่างกายและจิตใจ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด แต่น้อยคนนักที่จะดูแลมันได้อย่างดี และเห็นคุณค่าของพวกมันจริงๆ เหตุผลที่ว่าทำไมการดูแลตัวเองถึงส่งผลกับความมั่นใจของเราโดยตรง อย่างที่พวกเรารู้กันดีครับ มันคงหนีไม่พ้นเรื่องของความรู้สึก เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี รูปร่างที่ดี หรือแม้กระทั่งจิตใจที่สงบสุข มันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะเกิดความรู้สึกดีกับตัวเอง เมื่อคุณเริ่มรู้สึกดีกับตัวเอง คุณย่อมจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ตัวเองมากขึ้น มากขึ้นยิ่งไปอีก ค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะสร้างนิสัยที่ทำให้จิตใจของคุณสงบ การนั่งสมาธิ การอ่านหนังสือ การเขียน การพูดสิ่งดีๆกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะเข้าใจความคิด จิตใจของตัวคุณ เพราะหลายๆ ครั้งความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจ มักจะมาจากการที่คุณไม่เข้าใจหรือไม่เท่าทันความคิดที่ฟุ้งซ่าน เราไม่เท่าทันลูปความคิดลบที่มันเกิดขึ้นในหัว จนสุดท้ายแล้วมันจึงทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองในที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีการที่พูดได้ง่ายที่สุด แต่อาจจะทำได้ยากมากที่สุด คือพึงระลึกไว้เสมอเมื่อเกิดความคิดลบในหัวของคุณว่าจงเท่าทันมัน หากคุณไม่เท่าทันความคิดของตัวเอง นั่นเท่ากับว่าคุณไม่เท่าทันจิตใจของคุณเองด้วยเช่นกัน เมื่อคุณไม่เท่าทันสิ่งใดที่คุณสามารถควบคุมได้เลย เมื่อนั้นคุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองไม่ได้ด้วยเช่นกัน Practice self care เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองและรักตัวเองด้วยครับ หลังจากที่ผมได้อ่านบทความนี้จบ ทำให้ผมนึกถึงประโยคของ Marcus Aurelius ขึ้นมาประโยคหนึ่งครับ You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. ตัวคุณมีพลังอำนาจเหนือจิตใจ ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก จงตระหนักถึงสิ่งนี้ แล้วตัวคุณจะค้นพบกับความแข็งแกร่ง มันจึงยิ่งตอกย้ำว่าความมั่นใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนนู้น คนนี้มาพูดกับคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกสั่นคลอนได้จากโลกภายนอก มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับคุณที่มีพลังอำนาจเหนือจิตใจนั้น ที่คุณต้องควบคุมมันให้ได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะถ้าคุณควบคุมมันไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาควบคุมตัวคุณเองในที่สุด Set and achieve goals, practice self-care, and developing self-awareness. เพื่อสร้างรากฐานที่สำคัญที่จะไม่โอนอ่อนต่อปัจจัยภายนอก จงยึดมั่นกับเป้าหมายและการพัฒนาตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อทุ่มเทเวลาและความพยายามอย่างหนัก ในที่สุดคุณจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักของคุณ หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ